กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ภาพการใส่บาตรพระสงฆ์ที่หน้าโรงงานโดยไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นวัดใด หรือรูปใดเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ทันนะที่จะซูมกล้อง ร่วมอนุโมทนาบุญกับเพื่อนบ้านของโยมเพนนะคะ นั่นคือป้าดมนะคะป้าดมเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ตอนนี้ป้าดมก็ได้ใส่บาตรนะก่อนที่พระคุณเจ้าจะข้ามฝั่งมานะคะ ซูมกล้องอนุโมทนาบุญกับบ้านลุงเกิดได้สองบุญอนุโมทนานะคะสำหรับเช้าวันนี้ลุงเกิดนั่งใส่บาตรบนรถเข็นนะลุงเกิด เดินไม่ค่อยไหวแล้วนะเนื่องจากว่าอยู่ในวัยชรานะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็พระคุณเจ้าจากวัดเขาจระเข้ เดินทางมาถึงหน้าโรงงานใบเสมาลูกนิมิตสบู่เบญจกายแล้วนะคะ ตอนนี้พระคุณเจ้าจากวัดเขาจระเข้รับถวายทานจากโยมเพนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามภาพนะถ่ายรูปให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากันค่ะ พระคุณเจ้าจากวัดภูคารัตนารามนะคะกำลังที่จะมุ่งหน้านะสู่หน้าโรงงานใบเสมาลูกนิมิตสบู่เบญจกายเพ็ญนภาพระเครื่องนะวัตถุมงคลนะคะ ตอนนี้พระคุณเจ้ามาถึงแล้วนะคะ และรับถวายทานจากโยมเพนเรียบร้อยแล้วนะคะ จากวัดภูคารัตนารามนะคะ ตอนนี้ รับถวายทานเรียบร้อยแล้วนะคะ น้อมพลังพุทธานุภาพแห่งบุญนี้อำนวยพรให้ทุกท่านได้รับบุญเสมือนว่าได้ใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเช้าวันนี้ด้วยตัวเองนะคะ